ใส่ทูน,น่าค่ะอร่อยถูอ่ะมีฝรั่งบางคนเขาไม่กล้ากินให้เราเห็นหรอกเรนจะกินให้ดูเองค่ะ trong vòng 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 Du òg, ja.

ข้า็นอกฝนตกอากาศเย็อนอยู่ในบ้านไม่ได้ออกไปไหนวันนี้ มาเกินข้าวเที่ยงด้วยกันยำขนมจีนใส่ทูน่า